อ่ะเอาขาดตัวพันเลยสามพันพัน พันพัน อ่ะไป พันเลย
อย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับ
เอ่อเม็ดหกสิบ
อันนี้ อ๋อเม็ดละหกสิบ
แล้วก็อันนี้เมตรละเจ็ด
ดูอันที่ผมตัดไว้อันนี้อยู่อันนึง
อันนี้เจ็ดสิบ
อ๋อนี่สายใหญ่
อันนี้เมตรละร้อย แบบมีหัวเรียบร้อย
สายเชื่อมใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมอ๋อสายเชื่อม เม็ดละร้อย ขอบคุณจ้า
มาเดิน
ม่วงอะไรเนี่ย สามฤดู